ว่าด้วยเหตุเกิดของกรรมสามอย่าง นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลาย เหตุสามประการนี้เป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นพร้อมมูลแห่งกรรม เหตุสามประการคืออะไรบ้างเล่า คือ 1. ความพอใจเกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอดีต 2. ความพอใจเกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคต 3. ความพอใจเกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบัน ความพอใจเกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอดีตเป็นอย่างไรเล่า คือบุคคลตรึกตรองไปถึงธรรม อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่ล่วงไปแล้ว เมื่อตรึกตรองตามไป ความพอใจก็เกิดขึ้น ผู้เกิดความพอใจแล้วก็ชื่อว่าถูกธรรมเหล่านั้นผูกไว้แล้ว เรากล่าวความติดใจนั้นว่าเป็นสังโยชน์ ความพอใจเกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอดีตเป็นอย่างนี้แล ความพอใจเกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคตเป็นอย่างไรเล่า คือบุคคลตรึกตรองไปถึงธรรม อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่ยังไม่มาถึง เมื่อตรึกตรองตามไป ความพอใจก็เกิดขึ้น ผู้เกิดความพอใจแล้วก็ชื่อว่าถูกธรรมเหล่านั้นผูกไว้แล้ว เรากล่าวความติดใจนั้นว่าเป็นสังโยชน์ ความพอใจเกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคตเป็นอย่างนี้แล ความพอใจเกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างไรเล่า คือบุคคลตรึกตรองถึงธรรม อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เกิดขึ้นจำเพาะหน้า เมื่อตรึกตรองตามไป ความพอใจก็เกิดขึ้น ผู้เกิดความพอใจแล้วก็ชื่อว่าถูกธรรมเหล่านั้นผูกไว้แล้ว เรากล่าวความติดใจนั้นว่าเป็นสังโยชน์ ความพอใจเกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายเหตุสามประการเหล่านี้แลเป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นพร้อมมูลแห่งกรรม ภิกขุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งเหตุสามประการนี้เป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นพร้อมมูลแห่งกรรม เหตุสามประการคืออะไรบ้างเล่า คือ 1. ความพอใจไม่เกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอดีต 2. ความพอใจไม่เกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคต 3. ความพอใจไม่เกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบัน ความพอใจไม่เกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอดีตเป็นอย่างไร คือบุคคลรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวของธรรม อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่ล่วงไปแล้ว ครั้นรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวแล้วกลับใจเสียจากเรื่องนั้น ครั้นกลับใจได้แล้วคลายใจออก ก็เห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญา ความพอใจไม่เกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอดีตเป็นอย่างนี้แล ความพอใจไม่เกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคตเป็นอย่างไรเล่า คือบุคคลรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวของธรรม อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่ยังไม่มาถึง ครั้นรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวแล้วกลับใจเสียจากเรื่องนั้น ครั้นกลับใจได้แล้วคลายใจออก ก็เห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญา ความพอใจไม่เกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคตเป็นอย่างนี้แล ความพอใจไม่เกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างไรเล่า คือบุคคลรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวของธรรม อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เกิดขึ้นจำเพาะหน้า ครั้นรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวแล้วกลับใจเสียจากเรื่องนั้น ครั้นกลับใจได้แล้วคลายใจออก ก็เห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญา ความพอใจไม่เกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายเหตุสามประการเหล่านี้แลเป็นไป เพื่อความเกิดขึ้นพร้อมมูลแห่งกรรม